หน่วยที่ 6 การเขียน ความหมายและความสำคัญของการเขียน การเขียนเป็นทักษะที่ต้องอาศัยกระบวนการคิด และกระบวนการใช้ภาษาในการสื่อสารควบคู่กันในการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิด หรืออารมณ์ต่างๆ ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรได้นั้น ผู้เขียนจำเป็นต้องใช้ความคิดเพื่อกลั่นกรองข้อมูลก่อน จึงจะสามารถถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆ ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความหมายของการเขียน การเขียนเป็นการถ่ายทอดข้อมูลความรู้ ความคิด ความต้องการ หรือความรู้สึกของผู้เขียนไปยังผู้อ่านโดยใช้ตัวอักษร หรือสัญลักษณ์ต่างๆ เรียบเรียงให้เป็นคำ ข้อความ ประโยค หรือเรื่องราวตามรูปแบบและถูกต้องตามหลักการใช้ภาษาโดยอาศัยความรู้ความคิด จินตนาการ และประสบการณ์ เพื่อบอกความต้องการของผู้เขียน และสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ ดังนั้นภาษาจึงเป็นสื่อกลางสำคัญในการสื่อสารระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารดังที่ ศิวการ ปทุมสูตร 2548 19 กล่าวไว้ว่า ภาษาเป็นดั่งอาภรณ์ที่หุ้มห่อนำพาสารจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสาร เป็นเสมือนสะพานที่ทอดข้ามจากฟากฝั่งของความคิดหนึ่งยังอีกฟากฝั่งความคิดหนึ่ง หรืออาจจะเปรียบได้กับกระแสธารอันหมู่มวลมัจฉาแห่งอารมณ์ความรู้สึกความนึกความคิด ความมีชีวิตและจิตวิญญาณได้อาศัยแหวกว่ายเพื่อผ่านไปสู่จุดมุ่งหมาย ฉะนั้นการใช้ถ้อยคำสำนวนภาษาต่างๆ จะออกมาดี หรือเหมาะสมหรือไม่ย่อมขึ้นอยู่กับผู้ส่งสารเลือกใช้ภาษาในการนำเสนอได้เหมาะสมกับผู้รับสารหรือไม่นั่นเอง ความสำคัญของการเขียน 1. ใช้ถ่ายทอดความคิดความรู้สึกจินตนาการและความต้องการให้บุคคลอื่นรับรู้ 2. สื่อความหมายได้คงทน และช่วยบันทึกความจำเพื่อป้องกันการลืม ตลอดจนใช้เป็นหลักฐาน 3. ช่วยลำดับความคิดและเรียบเรียงความคิดได้ดีกว่าการสื่อสารประเภทอื่นๆ การเขียนย่อหน้า การเขียนย่อหน้า หรือการเขียนอนุเฉท เป็นทักษะการเขียนแรกที่ผู้เขียนต้องเรียนรู้ และฝึกฝนให้เกิดความชำนาญ เพราะงานเขียนแทบทุกชนิดต้องเขียนเป็นย่อหน้า โดยเฉพาะงานเขียนเพื่อการสื่อสารในองค์กร เช่น หนังสือราชการ จดหมายธุรกิจ รายงาน และรายงานการประชุมดังนั้น การรู้และเข้าใจ หรือมีทักษะในการเขียนย่อหน้าย่อมจะเป็นพื้นฐานสำคัญของการเขียนประเภทต่างๆ ความหมายของการเขียนย่อหน้า ในวงการการศึกษาได้บัญญัติคำศัพท์วิชาการคำว่า พารากราฟ ในภาษาอังกฤษหมายถึง การเขียนย่อหน้า หรือการเขียนอนุเฉท ซึ่งในที่นี้จะใช้คำว่า การเขียนย่อหน้า เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน ทั้งนี้การเขียนย่อหน้า หมายถึงข้อความตอนหนึ่งที่ประกอบด้วยประโยคหลายประโยค ซึ่งประโยคแต่ละประโยคจะต้องมีความสัมพันธ์กัน โดยเรื่องราวที่เรียบเรียงนั้นต้องประกอบไปด้วยประโยคใจความสำคัญเพียงใจความเดียว และประโยคขยาย การขยายความคิดหรือใจความสำคัญนั้น เพื่อให้ผู้รับสารเข้าใจเรื่องราวได้ชัดเจนยิ่งขึ้น องค์ประกอบของย่อหน้า ย่อหน้าหนึ่งย่อหน้าจะประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญสองส่วนได้แก่ความคิดสำคัญ หรือใจความสำคัญ Main idea เพียงหนึ่งใจความและใจความย่อยหรือส่วนขยายความคิดสำคัญ หรือใจความรอง Supporting idea มาขยายให้เนื้อความมีความชัดเจนตามวัตถุประสงค์ที่ผู้เขียนต้องการสื่อสาร ทั้งนี้ใจความสำคัญและใจความรองจะปรากฏในรูปแบบของประโยค โดยเรียกว่า ประโยคใจความสำคัญ และประโยคขยายความ ความคิดสำคัญ ประโยคใจความสำคัญ บวกกับใจความย่อยประโยคขยายความ รูปแบบของย่อหน้า องค์ประกอบสำคัญของย่อหน้าสองส่วนดังกล่าว สามารถนำใจความสำคัญมาเป็นย่อหน้าด้วยรูปแบบต่างๆ ดังนี้ รูปแบบที่ 1 ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนต้นของย่อหน้า เป็นวิธีการเขียนย่อหน้าที่สะดวกทั้งผู้เขียนและผู้อ่าน เนื่องจากผู้เขียนสามารถเขียนขยายความคิดได้ครอบคลุม ส่วนผู้อ่านก็สามารถเข้าใจความคิดหลักของผู้เขียนได้ในทันที แบบที่ 2 ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้า การเขียนย่อหน้าด้วยรูปแบบนี้จะอธิบายรายละเอียดต่างๆ ก่อน แล้วจึงสรุปเน้นย่อประเด็น หรือใจความสำคัญที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อสาร รูปแบบที่ 3 ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้า การเขียนย่อหน้าลักษณะนี้เป็นการเขียน โดยวางประโยคใจความสำคัญไว้ต้นย่อหน้า แล้วค่อยๆ ขยายความถัดมาจากนั้น จึงปิดท้ายย่อหน้าด้วยการเน้นย้ำใจความสำคัญนั้นอีกครั้งหนึ่ง ตอนท้ายของย่อหน้าการเขียนย่อหน้าลักษณะนี้ จะเริ่มต้นด้วยการให้รายละเอียดก่อน รูปแบบที่ 4 โดยวางประโยคใจความสำคัญไว้ต้นย่อหน้า แล้วค่อยๆ ขยายความถัดมาจากนั้น จึงปิดท้ายย่อหน้าด้วยการเน้นย้ำใจความสำคัญนั้นอีกครั้งหนึ่ง รูปแบบที่ 4 ประโยคใจความสำคัญอยู่กลางย่อหน้า โดยมีประโยคขยายความอยู่ตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้าการเขียนย่อหน้าลักษณะนี้ จะเริ่มต้นด้วยการให้รายละเอียดก่อน จากนั้นจึงค่อยๆ ขมวดความด้วยประโยคใจความสำคัญ และขยายความอีกครั้งหนึ่ง รูปแบบที่ 5 ไม่ปรากฏประโยคใจความสำคัญในย่อหน้า ย่อหน้านี้จะประกอบด้วยประโยคขยายความที่แสดงรายละเอียดของเนื้อความนั้นๆ ดังนั้นผู้อ่านจำเป็นต้องอ่านให้จบย่อหน้าเสียก่อน จึงจะเข้าใจความคิดสำคัญของผู้เขียนที่ต้องการจะสื่อสาร ความสำคัญย่อหน้า งานเขียนจะต้องประกอบด้วยย่อหน้าหลายๆ ย่อหน้ารวมกัน ย่อหน้าจึงเป็นส่วนที่สำคัญส่วนหนึ่ง ย่อหน้าที่เขียนดีย่อมมีผลต่อทั้งผู้เขียนและผู้อ่านดังนี้ ความสำคัญย่อหน้า 1. ย่อหน้าแต่ละย่อหน้าจะบรรจุความคิดหลัก 2. ย่อหน้าช่วยจำกัดขอบเขตของเนื้อหา 3. ย่อหน้าจะช่วยให้ผู้อ่านติดตามเรื่องได้สะดวก 4. ย่อหน้าทำให้ผู้อ่านมีช่วงโอกาสคิดพิจารณาเนื้อหาในย่อหน้าที่มาก่อน 5. ย่อหน้าทำให้ผู้อ่านมีโอกาสพักสายตา 6. ย่อหน้าทำให้เกิดความงาม หลักการเขียนทั่วไป 1. กำหนดจุดมุ่งหมายในการเขียนให้ชัดเจน 2. ผู้เขียนต้องคำนึงว่า เรื่องที่เขียนนั้นเป็นเรื่องที่มีคุณค่า น่าอ่าน และเป็นประโยชน์แก่สังคม หรือเป็นประโยชน์แก่ผู้อ่านหรือไม่ 3. ผู้เขียนควรสร้างความคิดรวบยอดเป็นข้อความสั้นๆ เพื่อจัดลำดับความคิด 4. การเลือกใช้ถ้อยคำสำนวนภาษาจะต้องมีความกระชับ ชัดเจน และถูกต้อง 5. งานเขียนที่ดีต้องมีเอกภาพ Unity มีสัมพันธภาพ Coherence และสารัตถภาพ Emphasis